ครับก็มาดูวิธีการ นะครับ เขาเรียกว่าครอบ น้อยหน่ากันนะครับเดี๋ยวเราจะเอาน้อยหน่านะครับใส่ในช่องนี้ นะครับเรามาดูวิธีการห่อใส่น้อยหน่ากันนะครับ นะครับเราจะมีน้อยหน่านะครับนี่ครับ แต่เราก็เอา เสียเข้าไปเฉยๆแค่นั้นเองนะครับเพราะเราทำสำเร็จแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาเป็นรูปนี้นะครับเห็นไหมครับรูปนี้ นะฮะ สักลูกหนึ่งนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับยัดเข้าไปนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับนี่นะครับ ยัดเข้าไปนะครับ อ่า ก็เสร็จแล้วแค่นี้เองนะครับ ครับก็มาดูนะครับตรงที่เราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ก็จะออกมาทรงแบบนี้เลยนะครับ ก็ หลากหลายนะครับ ก็คือเราก็จะได้นะครับ อุปกรณ์นะครับในการป้องกัน นะครับป้องกัน ไม่ว่าจะเป็น หนู ชะมดอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ป้องกันได้ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่ง อันนี้ก็คือ อบอกต่อนะครับบอกต่อเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจ ให้กับสวนชอมีช้างด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ